สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้เป็นวันศุกร์ก็จะมีสองคลิปเนาะนะครับ คลิปหวย ลาวพัฒนานะครับ แล้วก็ของ ฮานอยนะครับ ก็จะมีสองคลิปด้วยกันนะครับเนาะ ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ผมก็ คำเตือนนะครับให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ หรือเพื่อความมงคลเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตัวเลขนะครับ เป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตร ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกนะครับ และไม่มีการทำสูตรอะไรใดๆให้ดูทั้งสิ้น นะครับ <coughs> ที่สำคัญนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ทางช่องเราไม่สนับสนุนนะครับ ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ทุกคนนะ และก็นะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ การวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของลาวพัฒนานะครับ ไม่ใช่ของไทยนะ ของลาวพัฒนานะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เอ้ย ยี่สิบห้า เนาะ ยี่สิบห้า ทีนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปวันจันทร์ครับ เรามาดูของวันที่ ยี่สิบสอง ก็คือวันนี้กัน ผมบอกแล้ว นะครับ ผมว่าแล้วเชียว เต็มเต็มไหมครับ เออ เออ มาจริงด้วยนะครับ อ่า พี่น้องมาจนได้นะครับ อ่ะ เรามาดูผลกันของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ของวันที่ ยี่สิบสอง <coughs> ผลที่ออกนะครับ หก ตัวก็คือ แปด เจ็ด ศูนย์ นะครับ สอง สี่ ห้า นะครับ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ ห้า เออ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ ห้า มาดูในส่วนของดับครับ ดับมันก็เป็น มันน่าตลกนะ ตั้งแต่วันนี้นะครับ อันนี้ดับ ดับไม่อยู่หลักพัน อ่า มาคนนี้ดับไม่อยู่หลักสิบ นะครับ มาอันนี้ดับไม่อยู่หลักร้อย เหลือหลักเดียวที่ยังดับไม่อยู่ก็คือหลักหน่วย งวดนี้หลักหน่วยดับไม่อยู่ นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่ผมเคยพูดไว้ ไม่มีหลักไหนที่ ดับ ไม่อยู่ซ้ำกันเกิน หนึ่งงวด นะครับ อ่ะ มาดูกันดับกัน มาดูกันสิ ดับหลักพันผมบอกดับสามออกเลขศูนย์ นี่นะ นะครับ ดับหลักร้อยสี่กับห้าครับ สองตัวครับอยู่ครับ อ่ะ ดับหลักสิบครับผมบอกดับหกออกสี่ ดับหลักหน่วยผมบอกดับห้าออกห้าเฉย นะครับ ก็โอเคนะครับ มันก็มันก็ดีอยู่นะผมว่านะครับ มันไม่ได้ มันไม่ได้เรียกว่าดับหลุดทุกหลักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหม มันก็กระจายกันนะครับ มันไม่ได้ซ้ำกัน เห็นไหม งวดที่แล้วมันก็ไม่ซ้ำ มันก็แค่หลักเดียวนะครับ นานทีเดือนสองเดือนเงี้ยเพิ่งมาหลุดครั้งหนึ่งนะครับ มาดูในส่วนตัวเด่นครับ สองรองเจ็ด มาไหมครับ มาไหมเอ่ย ปรบมือให้หน่อย สองเด่นผมบอกแล้วอัดหนัก ดูในปกคลิปนะผมบอกว่าขอคืนหนักๆ เออ เจ็ดมาไหมเจ็ดมาครับ นะครับนี่สองนะ สอง เจ็ด นะครับเจ็ดนะครับสี่มาไอ้แปดมาไหมครับมาครับ มาครับสี่มาไหมครับมาครับ เออนะครับมาทุกตัวครับ มาทุกตัว มีแค่สองมีแค่ศูนย์กับห้าที่ผมไม่ได้ให้ ถ้าผมให้ศูนย์กับห้ามานี่เข้าหกตัวเลย นะครับมันอยู่สับกันเฉยๆหรอกนะครับพูดมาแล้ว อ่าเขาเรียกว่าคันคันแขวขั้นแขวนะครับภาษาอีสานภาษาไทยเรียกว่ามันเขี้ยวนะครับ มันเหลืออีกนิดเดียวนะครับเหลืออีกนิดเดียวจะเข้าอยู่แล้วนะครับอืมเอาเจ็ดกับห้าไปไว้บนได้ไหม เอ้ยเอาเจ็ดกับเอาเอาศูนย์กับห้าเนี่ยไปไว้คู่หน้าได้ไหม เออเอาแปดกับเจ็ดมาคู่กันนี่กันได้ไหม มันจะได้เข้าสี่ตัว สลับกันนิดเดียวนะครับผมว่าแล้วมันเด่นนะครับก็คือเลขมงคลนะครับอ่ะที่ดูทีนี้มาดูตัวประกบครับ ผมบอกแล้วว่าขอคืนหนักๆเออเด่นมาแล้วมาจริงนะครับ แล้วดูงวดที่แล้วครับดูงวดที่แล้ว สี่ห้า ดูงวดที่แล้วนะครับประกบให้ด้วยงวดที่แล้วนะครับอืม มาดูประกบครับประกบเป็นผลดีเฉพาะในส่วนที่แบบดูผล หกตัวนะครับมีนะถ้าไม่มีผมไม่พูดนะครับ บางพื้นที่เขาดูหกตัวนะ นะครับห้าตัวมันเจ็ดศูนย์กับสี่ห้านะครับส่วนดูผลสี่ตัวเนี่ยมันศูนย์ สองและก็สี่ ห้า นะครับที่เข้าสองตัวนะครับก็จะเป็นสำหรับที่ดูผลหกตัวเนาะนะครับเข้าใจตามนี้นะและดูสอง สี่ ห้าผมสอง ห้า เจ็ด แหม นะครับ ตัวเดียวนี่นะครับสลับกันทำไมเนี่ยสลับกันได้ไหม อืม <laughs> นะครับเอาเจ็ดกับห้าสับกัน อ่าแล้วก็ศูนย์กับแปดสับกันโป้งเลย เนาะนะครับและพี่น้องครับเรียบร้อยครับ ดักมาหนึ่งงวดครับมาแล้วครับงวดนี้ครับ มาเลยครับผมว่าแล้วขอคืนหนักๆนะครับอืม อ่ะ <coughs> ทีนี้มาดูกันต่อนะครับของวันที่ยี่สิบห้านะครับ เขียนทุกวันยังเขียนไม่ถูกเลยผมไม่ใช่ทุกวันนี่ทุกทุกครั้งในเขียนมานานแล้วยังเขียนไม่ถูกอีกอ่ะ นะครับวันที่ยี่สิบห้านะครับ สีอะไรสีน้ำเงิน <coughs> ดับส่วนดับเด่นส่วนเด่นนะครับ ดับหลักใครหลักมัน ดับหลักละหนึ่งตัวยกเว้นหลักร้อยนะครับที่ผมบอกสองตัวนะทุกคน พันร้อย สิบ และ หน่วย อืมนะครับ อ่ะ มาดูกันมาดูกันนะครับ <coughs> ทำใจให้เบิกบานงวดนั้นจะเข้าแน่นะครับ สามนะครับผม อืม มาดูดับหลักร้อยนะครับ ดับหลักร้อยนี่สองตัว น่ากลัว สองตัวนี้น่ากลัวนะ <coughs> สองสาม มาที่หลักสิบบ้าง สี่ นะครับ อ่าหลักสุดท้ายนะครับ สาม เอ้ยทำไม <laughs> ถ้าไปเจอเด่นทำไงครับเนี่ยนะครับ ทำยังไงดีครับเนี่ยนะครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูเด่นนะครับ สี่ สี่อะไรดี ที่ผมคิดนานเนี่ยผมอยากให้มันเข้านะครับ ห้าสี่หกสี่หนึ่ง สี่สาม สี่ศูนย์ ผมอยากให้มันเข้าแบบสี่ตัวนะครับ ก็เลยต้องพิจารณาหน่อย เก้า สี่ ศูนย์ เก้า อีกตัวหนึ่ง ระหว่างสองกับหก สองดีกว่า อืมมา สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สลับเอานะครับ ก็หมายความว่า ศูนย์สี่อะไรเงี้ยมันอาจจะมาตัวนี้ครับอาจจะมาล่างไงนะครับเข้าใจไหมครับ ถ้ามันถ้ามันมาหลักสิบก็คือมันบนเนี่ย นะครับ แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง ศูนย์เก้า โอเค สลับหลักนะครับผมหรือใครจะไม่สลับนะครับก็คือมันอาจจะมาตัวนี้หลักพันกับหลักร้อยเข้าใจตามนี้นะครับคิดคิดตามหน่อยนะครับ <laughs> คิดตามผมหน่อยนะ อ่าขอซูมหน่อยเดี๋ยวจะให้เห็นภาพกว้างนะครับทีนี้มาดูสามตัว สามตัวงวดงวดเมื่อกี้นะครับขาดไปตัวเดียวงวดนี้จะมาไหมนะครับ หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งแปดเก้า สี่แปดเก้า หนึ่ง แปดสี่ เก้าไอศูนย์ เก้าหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเนี่ย ศูนย์หนึ่งสองเออนะครับ นี่ภาพเต็มนะครับ เด่นมาแรงสี่ครับ เด่นมาแรงสี่ เดี๋ยวผมดูทิศทางพี่น้องก่อน ต้องดูเป็นทิศทางนะครับ สองสองสอง พี่น้องอะ ขออนุญาตพี่น้องอีกสักงวด นะครับ พี่น้องอีกสักงวด ถ้ารอบนี้นะครับมาน่าจะมาในส่วนของล่างนะครับ นะครับ อืมน่าจะมาในส่วนของล่างนะครับ หรืออาจจะเป็น เบิ้ล นะครับแต่มันไม่ค่อยมีนะตามสถิติเนี่ยผมไล่ดูเมื่อกี้ครับมันไม่ค่อยมี นะครับมันไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ถ้ามันมาพี่น้องในส่วนของ อ่า ตัวนี้แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะจะลงมาล่าง ถ้างั้นก็จะมาเบิ้ลเลยล่างเนี่ย นะครับรอดูนะผมคิดว่าล่างนะครับผมคิดว่าหลักสิบกับหลักหน่วยจะเป็นพี่น้อง ไอ้หลักร้อยไอ้หลักพันกับหลัก ร้อยจะเป็นพี่น้องนะครับคาดว่านะคาดว่านะครับแต่สี่แรงนะครับสี่แรงสี่กับเก้านี่ผมคาดว่ามาอย่างเอาง่ายๆนะครับดูนะ มันมีอยู่อันนี้เนาะ นะครับ ศูนย์ สี่ เก้านี่ผมคาดว่าน่าจะมาอย่างน้อยสองตัวและในนี้คาดว่าน่าจะมาอย่างน้อยสองตัวเช่นกัน นะครับอยากให้มาสี่ตัวมันรอบนี้ นี่ เหมือนของวันที่ยี่สิบสองเนี่ยนะครับก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของ ลาวพัฒนานะครับก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ให้ดูเพื่อความบันเทิงเพื่อความมงคลกันนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับทุกท่านร่ำรวยเฮงๆปังๆนะครับฝากกดติดตาม Subscribe กับช่อง ศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยนะครับขอบพระคุณสวัสดีครับ